ช่วงเที่ยวทั่วไทย สนับสนุนโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรานะคะในรายการสถานีสยา
สถานีสยาม
มเนค่ะ
แพรวค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราสองคนก็จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวค่ะ แต่วันนี้เนี่ยพิเศษกว่าทุกที่ เพราะว่าเราจะพาไปเที่ยวใกล้มากก็คือกรุงเทพนั่นเอง
ได้ กรุงเทพกรุงเทพมีอะไรคะแพรว
กรุงเทพนะคะมีที่สิ่งที่น่าสนใจมากมายเลยอย่างวันนี้เนี่ยเราพาคุณผู้ชมมาที่
บ้านบาท
ใช่แล้วนี่ไงบนป้ายของเราข้างบนนี้บ้านบาทนะคะ เราจะพาไปใส่บาตรไม่ใช่
ไม่ใช่ วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูการทำบาตรพระด้วยมือค่ะ
เราจะพาไปไหน นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไปดูไปดู
ไปดูดีกว่า
ไปดูกันค่ะ
ชุมชนบ้านบาตรปัจจุบันตั้งอยู่บริเวณสี่แยกเมนปูน ซอยบ้านบาตร เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานครค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ที่มาที่ไปอ่ะพี่รันอยู่ๆมาทำบาตรพระได้ยังไงอะคะ
คือเราเนี่ยเป็นคนสายเลือดอยุธยา
อ๋อ
นะครับ ซึ่งอพยพมาจากอยุธยามาตั้งรกรากอยู่บ้านเลขที่แปดเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบปีถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปี
โอ้ my god
โอ้ร้อยสี่สิบปีถึงร้อยห้าสิบปีเลย
ประมาณนะครับซึ่งรับมรดกจากรุ่นสู่รุ่น
นานมาก
จนมาถึงปัจจุบันนี้ที่นี่เป็นโรงเรียนสอนการทำบาตร
อ๋อ อ๋อ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนเลย
เป็นโรงเรียนเลย คือใครจะมาเรียนก็ได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ตอนตอนนี้หนูอยากรู้วิธีการทำบาตรแล้วล่ะค่ะ
ใช่ค่ะหนูสองคนอยากลองเรียนบ้างจังเลย
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานั่งตีเลย
บาตรบุของชาวบ้านบ้านบาตรต้องอาศัยช่างหลายประเภท จึงมีขั้นตอนที่ซับซ้อนในการทำบาตรด้วยเหล็กคุณภาพดีทำด้วยมือถูกต้องตามหลักพระวินัย
ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็คือขั้นตอนตีขอบเหล็กเส้นตรงๆจะมาโค้งให้ได้วงรูปพระจันทร์
สามารถโค้งได้ขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ยจากเหล็กแค่ตรงๆเลยนะคะ
นะโอเค จากเหล็กตรงๆนะ
โดยการตีใช้มือไม่ได้ใช้เครื่องอะไรเลย
ไม่ได้ใช้เครื่อง
ว้าว คุณผู้ชม
ว้าว
นะครับเราได้ขอบมาแล้วใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาเหล็กแผ่นมาตัด แล้วก็จักฟันเห็นไหม ให้เป็นฟันปลา
อ๋อ อ๋อ เพื่อที่จะหนีบอย่างนี้
ถูกต้อง
ให้เข้ากับ
ถูกต้องหนีบอย่างนี้หนีบข้างนี้อ่าหนีบฝั่งนี้บางๆนะ
อ๋ออ๋อหนีบฝั่งนี้หนีบฝั่งนี้ อ๋อ แล้วเราก็ทุบ
อ่าถูกต้องเก็บฟันเข้าไป
เข้าไป มันไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้เราก็มาดูขั้นตอนออกบาท
ออกบาทนี่ก็คือเชื่อมบาทใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ตอนนี้เรามาดูขั้นตอนตีเม็ดให้เรียบเป็น
อ่า ตีเม็ดให้เรียบ
เป็นเนื้อเดียวกัน
ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือเป็นการตะไบบาท
ดูสิคะคุณผู้ชม ตะไบออกมาเป็นสีเป็นแบบนี้
เนียนด้วยอ่ะ
เนียนมาก
ต้องตะไบให้มันเรียบ เรียบไปคือจับแล้วไม่มีสะดุดนั่นเอง
ใช่
จากขั้นตอนนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็จะเอาไปรมดำเสร็จแล้วเราจะได้ขั้นบาทเป็นแบบนี้จากแบบนี้
อันนี้เริ่มคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะ
นี่คือพร้อมใช้งานได้เลย
ปัจจุบันการผลิตบาตรบุน้อยลงมาก เนื่องจากมีบาตรปั๊มเข้ามาแทนที่ ซึ่งช่างทำบาตรที่ยึดอาชีพนี้จะต้องทำด้วยใจรักอย่างแท้จริง จนบางครั้งนะคะ การตีค่าความคุ้มค่าของบาตรอาจไม่สามารถกำหนดด้วยค่าเงินตรา แต่ควรเป็นค่าที่จิตใจมากกว่าค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมคะ กว่าที่เราจะได้บาตรทำมือแบบนี้ออกมาได้นะคะ ต้องผ่านขั้นตอนหลายขั้นตอนมากๆเลย แล้วก็ไม่ใช่ง่ายๆนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ย เราควรที่จะอนุรักษ์ไว้สำหรับชุมชนบ้านบาตรแห่งนี้
สำหรับวันนี้นะคะ เราต้องขอขอบคุณพี่รันมาก
ค่ะ
ๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ขาดไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปไปซื้อบาตรกันไป